สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและกัลยาณมิตรนะคะ ที่รับชมช่องกดชาพีนะคะ วันนี้กดชาได้นำธรรมะดีๆนะคะ ในส่วนของกายกำหนดกรรม ธรรมกำหนดใจ ทำดีเวลาใด เวลานั้นไซคือฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดี รุ่งอรุณดี และการไหว้พระสวดมนต์กำหนดตนกำหนดใจ กำหนดใจให้ระลึกธรรม กำหนดกรรมด้วยตัวเอง ก็คือมีเพื่อนๆนะคะ หลายท่านนะคะ สงสัยว่ากรรมคืออะไรนะคะ กรรมคือการกระทำ การกระทำนั้นมีสองอย่างคือ หนึ่ง การกระทำกรรมดี สอง การกระทำกรรมชั่ว การกระทำกรรมดีเป็นการกระทำที่เป็นบุญหรือกุศล ส่วนการกระทำกรรมชั่วเป็นการกระทำที่เป็นบาปหรืออกุศล ถ้าหากบุญกุศลส่งผลเมื่อใด เราก็จะได้พบกับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความสมหวัง ความคล่องตัว มีกำไร ป่วยอยู่ก็จะหายป่วย ที่หน่ายอยู่ก็จะกลับมารัก แต่ถ้าหากว่าบาปอกุศลส่งผลเมื่อใด เราก็จะพบความทุกข์ ความเสื่อม ความล้มเหลว ความผิดหวัง การติดขัด ขาดทุน ป่วยอยู่ก็จะหนัก หรืออาจถึงตาย ที่รักอยู่ก็แหนงหน่าย ฉะนั้นคำว่ากรรมหมายถึงความดีและความไม่ดีด้วย เพราะกรรมคือการกระทำ ส่วนการส่งผลของกรรมนั้น มีทั้งกรรมหนักและกรรมเบา กรรมจะส่งผลหนักหรือจะส่งผลเบานั้นขึ้นอยู่กับว่าองค์ประกอบของกรรมที่กระทำนั้นมีเจตนาทำ ก็คือตั้งใจหรือจงใจทำ หรือไม่มีเจตนาทำ คือไม่ได้ตั้งใจทำ ถ้าหากเรามีการตั้งใจทำกรรมดี ผลของกรรมดีก็จะส่งผลมาก ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำกรรมดี ผลของกรรมดีก็จะส่งผลน้อยหรือไม่ส่งผลเลย ถ้าเราตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะประกอบกรรมชั่วหรือกระทำกรรมชั่ว ผลของการกระทำกรรมชั่วของเราก็จะส่งผลให้เรามากเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีเจตนาหรือไม่มีความตั้งใจที่จะทำความไม่ดีหรือความชั่ว เราก็จะได้รับผลของความชั่วหรือความไม่ดีน้อยเช่นกัน การกระทำความดีหรือว่าเรียกว่าบุญกุศล หรือการกระทำความไม่ดี หรือเรียกว่าบาปอกุศลของเรามาจากการกระทำของเราได้สามอย่าง คือ หนึ่ง การกระทำทางกาย สอง การกระทำทางวาจา สาม การกระทำทางใจ การกระทำทางกายหมายถึงการใช้ร่างกายทำกรรม หรือประกอบกรรม หรือลงมือทำนั่นเอง ส่วนการกระทำทางวาจาหมายถึงการใช้วาจาคำพูด ทำกรรมหรือประกอบกรรม นะคะ แล้วก็ในส่วนของ การกระทำกรรมทางใจหมายถึง เกิดจากความนึกคิดหรือการใช้ความนึกคิดทำกรรมหรือประกอบกรรม ผลของกรรมก็คือจะเกิดก็ต่อเมื่อการกระทำกรรมหรือประกอบกรรมนั้นๆของตัวเราเองหรือคนอื่นๆ ทำให้ตัวของเราหรือคนอื่นเดือดร้อน ไม่สบายใจและเป็นทุกข์ จุดเริ่มต้นของการประกอบกรรมหรือการทำกรรมนั้นจะเริ่มจากทางใจหรือทางความคิดของเราก่อน พอคิดบ่อยๆเข้าก็จะส่งผลไปทางวาจา ทำกรรมหรือประกอบกรรมขึ้นมาพูดบ่อยๆเข้า ทีนี้ก็ใช้กายหรือร่างกายของเราทำกรรมหรือลงมือทำเลย การประกอบกรรมโดยการกระทำทางกายและทางวาจาทำให้เกิดเจ้ากรรมนายเวร ส่วนการประกอบกรรมที่ใช้หรือเกิดจากความนึกคิดของเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรแต่จะเป็นวิบากกรรม กรรมที่เกิด หรือมีเจ้ากรรมนายเวรนั้นเราสามารถที่จะทำการแก้ไขได้ถ้าหากบุคคลนั้นมีอภิญญาจิต คือความรู้พิเศษที่เกิดจากการเจริญกรรมฐานเช่น มีตาทิพย์หูทิพย์เป็นต้น มีศีลที่บริสุทธิ์และมีธรรม เพราะจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการเจรจาชี้แนะให้กับเจ้ากรรมนายเวร ไม่เช่นนั้นเจ้ากรรมนายเวรเขาจะไม่ยอมและเชื่อฟังเรา ถ้าหากเจ้ากรรมนายเวรของใครที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนต้องแก้เอง แก้โดยทั้งคู่อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เพื่อผลของกรรมจะไม่ได้ต่อเนื่อง และข้ามภพข้ามชาติต่อไปอีก ถ้าเราขอให้อโหสิกรรมกับเขาแล้วแต่เขาไม่ยอม เราไม่คิดติดใจอะไรแล้ว แต่เขายังมี การคิดผูกโกรธอาฆาตพยาบาทอยู่คนเดียว มันก็จะกลายเป็นมโนกรรมของเขา และจะเป็นวิบากกรรมติดตามตัวเขาคนเดียวต่อไป ถ้าหากเขาไม่หยุดนึกคิดนั้นเสียกรรมทางกาย และวาจานั้นจะกระทำแล้วยังมีคนรู้เทวดารู้เห็น ส่วนกรรมทางจิตใจทางความรู้สึกนึกคิดของคนเรานั้นไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนอกจากตัวของเราเองเท่านั้น ใครจะคิดดีหรือคิดไม่ดีมันก็จะเก็บเอาไว้ในจิตใจของคนคนนั้นตลอดไปสะสมกันไป ดีบ้างไม่ไม่ดีบ้างเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง แล้วแต่อะไรจะมากกว่ากัน ถ้าอะไรมีมากกว่าอันนั้นก็จะส่งผลก่อน และก็จะทำให้อย่างอื่นรอบข้างที่มีพลังอำนาจเหมือนกันส่งผลเพิ่มมากขึ้นอีก นี่แหละ เรียกว่าวิบากกรรม วิบากกรรมนี้แก้ไม่ได้ ดังกล่าวในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่า ทำกรรมสิ่งใดย่อมได้รับผลของกรรมสิ่งนั้น ปลูกพืชชนิดใดก็ย่อมได้รับผลของพืชชนิดนั้นนั่นเอง เป็นกรรมที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จบค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของกรรมนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ เป็น การที่เราเกิดเป็นมนุษย์นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ เราอยู่ในพุทธศาสนานะคะ เราก็ควรที่จะมีอาการสำรวมกายวาจาและใจนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ แล้วก็สะสมกรรมดีนะคะ การทำกรรมดีนะคะ เริ่มจากการที่เรามีความคิดที่เขาเรียกว่าเที่ยงธรรม มีความคิดที่ไม่สร้างในส่วนของสิ่งอกุศลนะคะ แล้วก็เริ่มจากความคิดก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะส่งผลในความคิด ส่งผลถึงร่างกายแล้วก็จิตใจเราตามมานะคะ วันนี้กชชาพีก็ขอขอบพระคุณนะคะ ในการติดตามและรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สะสมคุณงามความดีเพื่อสร้างบารมีให้กับตนเอง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้นะ ที่จบนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมช่องของกชชาพีนะคะ อ่าวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ